สโตรกหลอดเลือดสมองตีบหรือว่าแตก เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทย แต่รู้ไหมครับว่ามีงานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่า การฝังเข็มสามารถช่วยลดความเสี่ยงของสโตรกได้จริง หลอดเลือดสมองตีบหรือว่าแตกนะครับ เกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ซึ่งมักจะสัมพันธ์กับความดันสูง ไขมัน เบาหวาน รวมไปถึงความเครียด แพทย์แผนจีนจะอธิบายว่าเป็นภาวะของชี่และเลือดติดขัด จะเกิดลมขึ้นภายในจนไปอุดกั้นของสมองนะครับ งานวิจัยสมัยใหม่ก็ยืนยันในสิ่งเดียวกันครับ ว่าการฝังเข็มเนี่ยสามารถช่วยปรับความดันโลหิต ลดระดับไขมันในเลือด และไปเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองได้ และมีรายงานว่าผู้ที่ได้รับการฝังเข็มควบคู่กับการรักษาแบบมาตรฐาน มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองซ้ำนะครับ น้อยกว่าคนที่ไม่ได้ฝังเข็ม อีกทั้งการฝังเข็มยังพิสูจน์ว่าช่วยลดการเกร็งของหลอดเลือด และลดระดับของเลือดหนืดลง ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของสโตรก นั่นหมายความว่าฝังเข็มไม่ได้ช่วยแค่ปรับสมดุลของชี่และเลือดตามแพทย์แผนจีนเท่านั้น แต่ยังมีผลทางชีวภาพ เช่น การไหลเวียนของเลือด การแข็งตัวของผนังหลอดเลือด และไปปรับสมดุลระบบประสาทอัตโนมัติ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณมีปัจจัยเสี่ยง เช่น ความดันสูง เบาหวาน ไขมัน หรือคนในครอบครัวเคยเป็นสโตรกมาก่อน ก็อย่ารอให้เกิดโรคก่อนครับ มาฝังเข็มเพื่อเสริมการไหลเวียน ป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง เพราะว่าป้องกันง่ายกว่าฟื้นฟูแน่นอนครับ ถ้าท่านใดมีคำถามหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพ แพทย์แผนจีน ฝังเข็ม หรือว่ายาจีน ก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม สวัสดีครับ